สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะกับ อี พี ที่แปดนะคะ วันนี้เราจะมา โชยสาร ศูนย์ห้าสองสามสี่ เพื่อกดโครงสร้างใบครั้งที่สองค่ะ ครั้งแรกนะคะ เราโชยไปเมื่อวันที่ สิบห้า เดือนธันวาคม ศูนย์ห้าสองสามสี่ จำนวน เจ็ดร้อย กรัมต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ผ่านมาได้ หก วันนะคะ ตอนนี้ใบทุเรียนได้ขี้กลางขึ้นนะคะ เราก็เริ่มทำการ ใส่ไปใหม่อีก สองร้อย กรัมต่อน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ แต่คราวนี้นะคะ เราจะผสมจุลธาตุแล้วก็บวกเมกตามโดสเข้าไปด้วยค่ะ อีกประมาณ สี่ห้า วันนะคะ เราก็จะทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่เราต้องใส่แมกนะคะ เพราะหลังจากที่ใบขี้กลางแล้วเราใส่แมกลงไปเพื่อที่ว่าใบจะได้เขียวเข้มเร็วยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อลดปัญหาการหลุดร่วงของหางแย้นะคะ สำหรับ อี พี นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชม เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ